สวัสดีค่ะป้าทิพย์นะคะ วันนี้ป้าทิพย์จะพามาชมเงินไหลมาแบบบ้านๆค่ะ ต้นนี้ป้าทิพย์ตัดมาชำเอาไว้นะคะ เอาไว้เปรียบเทียบว่า ในต้นไหลเงินไหลมาต้นเดียวกันน่ะ ลายแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยค่ะ เพื่อนๆดูใบนี้นะคะ เส้นกลางใบเขาจะเป็นสีขาว แต่อีกข้างหนึ่งจะเป็นลายใบ ที่พร่าออกมา ส่วนอันนี้ใบเขาจะคล้ายมิกกี้เมาส์นะคะ หน้าใบ แล้วก็จะเขียวมากกว่า เหมือนกับด่างเขียวเข้มเขียวจางนะคะ ใบนี้ค่ะ กระดูกใบชัดเจนเลยค่ะ มาดูอีก หนึ่งกิ่งนะคะ ใบเขาจะด่าง ด่างขาวนะคะ คลิปด้วยเขียว อันนี้ เป็นต้นที่มาจากต้นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เป็นเงินไหลมาแบบบ้านๆแต่ออกลายด่าง ป้าทิพย์บอกว่ามันน่าจะมีด่างไหม อันนี้หลอดใหม่ก็ออกขาวเหมือนใบนี้นะคะ ป้าทิพย์เอามาปลูกไว้ในดินเอามาชำ ใบด่างนี่ชำไว้ปลูกไว้ในดินส่วน ไม่ด่างหรือด่างเล็กน้อยนี้ป้าทิพย์แช่น้ำเอาไว้ให้เพื่อนๆสังเกตดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวป้าทิพย์จะเอามาเทียบเคียงกัน เห็นความแตกต่างกันเลยนะคะ ต่างกันมากค่ะ เขาจะออกด่างเลยนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไง เขียนมาในคอมเมนต์เลยค่ะ อาจจะอันหนึ่งใบแก่อันหนึ่งใบอ่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ